คิดอะไรกับเพื่อนกูหรือเปล่า
เฮ้ยมึงไม่มีสิทธิ์ที่จะมาถามกูว่ากูคิดหรือไม่คิดนะเพราะว่าตอนนี้มึงยังดูแลตัวเองไม่ได้เลย
กูดูแลตัวเองได้
งั้นกูว่าขอให้มึงดูแลคนในแก๊งมึงให้ได้ด้วยปะ สวัสดีครับก็ตอนนี้นะครับผมผม stream อยู่ในแอปพลิเคชัน Nimo ที วี นะครับตั้งแต่สี่โมงเย็นเป็นต้นไป stream ทุกวันนะครับผมมีทุกเกม จี ที เอ Free Fire นะครับผมก็อย่าลืมนะครับสามารถดาวน์โหลดกันมาได้ Nimo ที วี และก็ที่สำคัญนะครับกดติดตามช่องศรรามโนหนึ่งด้วยแล้วเจอกัน เหมือนล่อไอเวน
เยอะนะมันอยู่เยอะมากตอนนี้
อยู่ไหน
โรงพยาบาลเก่าครับ
ว่ามันไม่มาหรอก
ตีไม่ได้มันเป็น safe zone พี่
ไม่รู้ว่าไม่มันสิบห้านาทีไปเร่งมันดีกว่าปะ
เฮ้ยพวกไม่ไม่ก็ให้พวกที่อยู่เร่งมันดิ
ไม่ไม่ไม่งานสิบห้านาทีถ้ามันไม่มีรถมันก็ต้องเดินกันอยู่ดีอะตีแม่งตรงนั้นเลย
ไม่ให้มันมาเบิกตังค์เราได้ตังค์กันคนละพันเลยนะมัน ปะ
มันไม่งั้นมันก็วิ่งมาเบิกรถอะพี่
เบิกรถรถ
อ๋อเบิกรถอีโคเหรอมาเดี๋ยวคนที่มีปะ
รถไปเองนะ
ไหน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 อ๋อกูเห็นละกูเห็นละ
เดินอย่างเท่เลยเฮีย
ไหนพี่บอกก่อนนะ
งั้นฮัลโหลปล่อยปล่อยมันเบิกปล่อยมันเบิกแล้วเดี๋ยวเราบัมจบ เฮ้ยดิลิทมึงจะขับ
ไม่ใช่หรอครับ
ใช่ครับมีอะไรหรือเปล่า
กระบะอะไรวะน่ะ
โง่ดีนะครับ
พายุเข้าพายุเข้าพายุเข้าอุ้ยอุ้ยอุ้ย
วันนั้นน่ะวันนั้นน่ะ
รอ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 แล้วเดี๋ยวเราบัมแค่นั้นแหละ
รถอะไรบัม
ให้มันเบิกให้มันเบิกให้มันเบิกสามห้าไอแปด บัมให้หมด
มันไม่มีรถมันลบเมื่อกี้มันก็
ไม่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 งั้นก็รอ รอดูมันก่อน กูอยากรู้มันจะทำไง
ดูทรงวันวันพี่ก้าม
เชียร์มันเยอะอยู่นะเนี่ยสัตว์ทำมาเล่นไป
พี่อย่าไปวัน
เยอะกว่ารอบที่แล้ว
พี่บอสหวั่นเหรอ
ไม่หวั่นไม่หวั่นไม่หวั่นไม่ได้หวั่นกูไม่ได้หวั่นอยู่แล้ว
สิบเอ็ดมันสิบเอ็ด
มันไม่น่าจะเบิกรถฮัลโหลจอดข้างแล้วจอดข้างแล้วเราลงเลย จอดข้างนี้เราลงเลยไม่ไม่ไม่ข้างหลัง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 ฝั่งตรงข้าม ไม่ไม่ไม่ใช่ตรงนี้ไอ้เหี้ยดีลีทไอ้สัตว์ เออ
สดเกิน
ไอ้เหี้ยมานี่ฝั่งนี้
เอาไง
ไม่ได้ไปฝั่งนู้น
มานี่ตรงที่เก็บรถตรงที่เก็บรถนี่
มันจะเอามันเอาแล้วมันเอาแล้วมันเอาแล้ว
กดผิด
เข้า ตายหนึ่งนี่ไงสัตว์
เอ้า
ขวานทุกพักไม่ขึ้น
กูดูอีโม
แล้วกูออกไม่ได้ไอ้เหี้ยเอ้า ไอ้เหี้ยเหี้ยอะไรเนี่ย เหี้ยอะไรเนี่ย เชี่ยอะไรเนี่ย เฮ้ยมาอุ้มกูดิมาอุ้มกูดิมาอุ้มออกมาอุ้มกูออกดิ
เอาแม่งดิ
เอาแม่งดิส่งตีน
หมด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 
หมดที่อะไรอยู่กับกูสองตัวเนี่ยไอ้ฟาดมานี่ก่อน
ครับพี่ไหนไหนไหน
อุ้มกูออกไปอุ้มกูออกไปมันออกไม่ได้อะนี่ตรงนี้ไอ้เหี้ยตรงลานกลางเนี่ย
ออกไม่ได้หรอออกไม่ได้
อุ้มกู อุ้มกูไม่ต้องเข้ามาไม่ต้องเข้า
มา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 
เอาเขาอุ้มกูออก อุ้มกูออกแล้วขังมันไว้ตรงนี้ อุ้มกูออกแล้วขังมันไว้ตรงนี้ขังมันไว้ เอาไม่ได้หรอ เอาไม่ได้หรอน้องเอาไม่ได้หรอ
ผมก็จะอยู่ในนี้แหละครับ
ให้พี่ช่วยไหมน้องให้พี่ช่วยหรือเปล่าให้พี่ช่วยหรือเปล่า
คุณตำรวจ
ไอ้เหี้ยโคตรปั่นเลยสัสโคตรปั่นเลยเหี้ย ไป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  ครับผมครับครับน้ำตากูไหลน้ำตากูไหล
พอเข้าไปทำไมอ่ะ
ไม่รู้ ส่งหมอไปส่งหมอไปไม่ต้องชุบ แล้วเดี๋ยวเราไปนอน รวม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 บอกหมอชุบศพเราก่อน
หลังรีประเทศไหมพี่
อ่ะคะไปบอกไปบอกหมอชุบศพเราก่อน
ไม่งั้นก็ให้หมอส่ง
รวมรวมศพเสื้อแดงรวมศพเสื้อแดง
อุ้ย อุ้ย
ขอโทษพี่ครับ
อันนี้ให้รวมศพเสื้อแดงเลยใช่ไหมคะ
พอ
ดีหรอ
รวมเลยครับรวมเลย
ไม่ครับไม่ไม่
โอเค
ไม่รู้ครับ
ไม่โดนคดีนะครับ
ไม่โดนครับมันไม่มีคดีนะครับ
ไม่โดนนะ ชุบอ่าชุบเสื้อขาวก่อนได้ไหมครับ
ชุดขาว
เสื้อขาวไอ้นี่ชนะ
ได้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 ครับ
เสื้อแดงก่อนได้ไหมครับ
ปัญญาอ่อนนะ ปัญญาอ่อนชิบหายสภาพตัวเองมึงยังออกมาไม่ได้
ออกได้
กูฮะ
ดูลูกพี่มึงนี่นอนตรงพื้นน่ะ
โดดีโมพี่
อย่าพูดอย่าพูดน้องพี่ขาวพี่อายอะ กูฮาวไอ้เหี้ย เอ็มเจ
ความยาวเลยเหลือใจเย็นหรือเปล่า
เปล่าก็
ขายังไม่หายเมื่อยเลย
เออมาทักทายกันเฉยๆไงไหวหรือเปล่าเนี่ย
ไอ้นี่กูยังไม่ได้ไปเอารถที่อะไรเลยยาวกูยังไม่มีเลยนี่
ไม่กูไม่ไม่ไม่คือกูรู้เว้ยเคารพอยู่ เออแล้ว เวกัสไปไหนอะ
ดูดิ
เหรอ
ไม่ล่ะมึงคาใจมันเหรอ
เปล่าไม่ได้คาใจอะไรขนาดนั้น ก็ถามไปเฉยไง
คิดอะไรกับเพื่อนกูหรือเปล่า
เฮ้ยมึงไม่มีสิทธิ์ที่จะมาถามกูว่ากูคิดหรือไม่คิดนะเพราะว่าตอนนี้มึงยังดูแลตัวเองไม่ได้เลย
กูดูแลตัวเองได้
งั้นกูว่าขอให้มึงดูแลคนในแก๊งมึงให้ได้ด้วยปะ
โอเค
บ้านขึ้นมา
ไปแล้วเพื่อน อย่าสะดุดก้อนหินบ่อยนะครับ
<laughs> ไป เลเวลก่อนปะก่อนที่เพื่อนจะมาไปเลเวลไปเลเวลก่อน ไอ้เชยไอ้แก่กูจะพังงาดแม่งก็ไม่ได้พังงาดไอ้สัตว์อยู่ที่ไอเอสอีก
รถมารับหน่อยด้านโรงพยาบาล
รับมากับไป พี่ผมลองภาพมันสีมาให้เอาวะเอามาดิจัดมาเยอะๆเลย อืมถือว่าขับได้นิ่มอยู่
เพื่อนเดินเพื่อนเดิน
อะโดนไหนอ่ะ
โอ้พี่โดนแล้วโดนแล้ว
เอาชิบหายแล้วไอ้สัตว์
ชิป
มึงต้องเอาตัวรอดก่อนอะเอาตัวรอดก่อน
มีอะดอปไหมพี่มีใครมีอะดอปเยอะไหมอะ
มันจบไปได้ตอนเนี้ยเหนียวตลอดเลย
พี่ไม่ช่วยเพื่อนหรอไอ้เหี้ยที่เข้าไปมันตายที่เข้าไปมันตายหมดแล้วไอ้เหี้ยกูจะไปช่วยอะไรอะ มาแล้วมาแล้วกูไปอยู่
มันมาเติมเหรอ เฮ้ยมันมา
เฮ้ยปล่อยนะปล่อยนะไอ้แก่นี่กูขอ
แทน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 
ตายนั่นน่ะ
แก๊งปอดพิเศษโคตรเอาอ่ะ
เจอกูนี่มึง
ฮัลโหล
แอบอยู่กระลาอีโค
วิ่งออกมาแล้วนะ สาวกูไม่ยั้งเลย
ไอ้เหี้ยกูลืมดูไอ้สัตว์กูแดกแล้วมันโอ้ ไอ้เหี้ยคนดูแดกมันล้มแล้วมัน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 ไม่ขึ้นเหรอวะ
ห่วงจังวะอย่ากูสาดเล็กสอน แค่สิบห้าอันนี้
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันกินหมดเลยเหรอ เอ้า
พี่ฤทธิ์หมอมา เฮ้ยตำรวจมาตำรวจมาพี่ฤทธิ์
ชีวิตนักเลงมันก็สั้นแบบนี้เนาะ
อย่าโดนผ้าอันฟรีๆนะไอ้เฮียโง่
ตำรวจมาตำรวจมา
ได้อิ่มเลย
อิ่มเลยตลอดเพื่อให้ชน
ไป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 
ทำไมเสกกูโหดจังวะเดี๋ยวนี้
ยาวยาว
ผมมีอยู่ห้าสิบพอดีเลยพี่เอาไปตีชุด
ป้าพี่ หมันว่ะกูหมันพวกมึงว่ะ กูหมั่นว่ะ
เฮ้ยฮัลโหลเดลิสยา
ตึงเกินพี่ดิลีก็ตึงเกินฮัลโหล
เดลิสฟังกูนะ
ครับพี่
ในตอนในตอนเนี้ยที่มันที่มันยังไม่มีอะไรอ่ะ
ไม่เอาของไม่เอาของ
ใช่ แต่ถ้าเกิดมันพังงาดขึ้นมา
พี่แรมพี่แรม
ว่าไงว่าไง
นั่นนั่นนั่นไหนเราก็อยู่แล้วกันมานานละแก๊งปอบบอบไปเสร็จผมขอเปลือกไม้ที่บ้านได้ไหม พี่พี่
นั่นไง
ไม่อยากตาย
ฟังกูนะในตอนอ่าไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นไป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 
ระวังนะระวัง
มาเข้าเรเบลแบบไม่กลัวอะไรเลยตำรวจ
ระวังนะเรเบลอ่ะ อ้าว
นายกยังไม่ลงสมัครเลย
ลีออนหายไปไหนอะ
อ่อนมากฟังอ่อนมาก พวกนายอ่อนมาก
บอกบอกคุณ เอ็ม จี เขาไปกินกัน
บอกคุณ เอ็ม จี
ใครขับนีออนมารับเลยดิ
เฮ้ยใครเอานีออนไปอ่ะไม่ไม่รอเพื่อนก่อน
นีออนนีออนจอดซ่อนไว้ข้างหลังพี่
ข้างหลัง
ไปเอาให้รอนตรงนั้นแหละ
เนี่ยถ้าสมมติได้เหล็กแล้วก็ขาดทองกับเงินแดง
มารับหน่อย
มาแล้วสวยกับมันอยู่เนี่ย
งั้นไปบัมเลยเอาเลยไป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 ลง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 
ตรงไหนตรงไหนตรงไหนไหน
มันไปทางไหนมันไปทางไหน
ทางไหน
ทางลงเรเบลทางลงเรเบลโดนอยู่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 รถทางรถทาง
ที่มาท่านมาเร็ว
ใจเย็นใจเย็น
อยู่นี่
กำลังลงไปกำลังลงไปยังไม่ต้องลง ใจเย็นอย่าเพิ่งลง ถ้าลงแล้วก็เลดกูวิ่งก่อน
ช่วงอ่ะ อยู่ตรงไหนอะทางลงตรงไหนวะ
ฝั่งปูหรือเปล่าเนี่ยฝั่งไหนวะ
ใช่ใช่นะเออส่งให้ไหม
ไหนอะฝั่งไหน
มีไปมีโทรศัพท์
แจ้งดีแจ้ง
ฮัลโหล
หนึ่งสี่เจ็ดหนึ่งสี่เจ็ด
กูเห็นแล้ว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 
ลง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 เลย
ลงครับ
ลงเลยลงเลยลงเลย
ลงด้วยครับลงด้วยฮัลโหล ไม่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 ข้างบนอะ
ลงไหมเอาไหม
เฮียน้ำมันรถเราจะหมดพี่รามเอ้ยพี่แรม น้ำมันรถ
งั้นเอาตรงนี้ก่อนเอาตรงนี้ก่อนเอาตรงนี้ก่อนไม่ถ้ามันลงปั๊มถ้ามันลงอ่ะ
เชียน้ำมันจะหมดว่ะ
รอรอถ้ามันออกไม่ได้มันต้องลง งั้นปั๊มปั๊ม
ทานที่ราคาใจเย็นใจเย็น
ตามตามตาม
มันพังยากอยู่นะเดี๋ยวกูเองต่อยถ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 อย
มาแต่ฝั่งเนี้ย
ได้ที่ราคา
ลงมาแต่เรือปลดล็อกเบลก็ว่าทำไมลงไม่ได้
สวย
เฮ้ยมันจะลงมันต้องลง
เอฟ สามนะห้ามใช้อีโมด เอฟ สาม นะไอ้สัส
ลงลงไปแค่สักสองคนสามคนก็ได้มั้ง
สามคนพอ
ลงแล้วลงแล้ว
พี่เก๋าไม่ต้องพอ
ชนให้หน่อยชนไอ้มิมินิชนให้หน่อยดิมันพอพอพอไม่ต้องตามไม่ต้องตาม
ไม่ต้องตามแค่นั้นเราพอ
พี่แบด
เป็นที่อะไรสัตว์
จกยาจกยาหน่อยขอจกยาเดี๋ยวมารับเลย
ยาเยอะปะ เยอะปะ
น่าจะมาเยอะแหละเพราะมันขึ้นเลเวลไปกัน
จกให้หมดจกให้หมดจกให้หมด
ยาไม่หนึ่งพี่ยาไม่หนึ่งยาไม่หนึ่ง
ค่อยๆจกดิ หมอมาระวังโดนแบ็คลิสนะ
ไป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 กูน้ำมันหมดแล้วก็ต้องไปเติมน้ำมัน
พาขึ้นเลเบลหน่อยรถรถพังอ่ะเรียกซ่อมเรียกช่างซ่อมได้ปะ
เฮ้ยใครได้ขับมันแต่งมันไปนี่ถึกมากเลยนะไอ้เหี้ยมาแต่งมันอะ ถึกมากเลยนะพี่พี่ขับปะ
ขึ้นเลยนี่
ขับปะขับไปแต่
แบ่งคนมาขับมาแต่งดิ
ไอ้มารถไปขับไปมารถ
ขับเอง
ขับดิ เถิบดิเถิบเถิบเถิบน้ำมันจะหมดเถิบไป
พี่เก่าไปด้วย
เติมน้ำมันกับพี่เติมน้ำมัน
อืมกูแคส
อาฟูเต็มเลย
ไม่แคสละ ขับลงมาทางฟูดระวังแคสนะขับไปทางอื่น
ไม่แขนแหละ
เออไอ้เหี้ยตอนแรกกูว่าจะแคสไอ้สัตว์เลย
เดี๋ยวผมพาอันนี้พี่ป้าไป
ไหมเอาไหม
เอ้าดีลิทำอะไรอ่ะ
โทษโทษ
ตามพี่มาตามมันตามมันตามมันตาม
มันตายไปแค่หนึ่งนะ ระวังเพื่อนมันด้วย
ทางทางลองโฟสพี่ทางลองโฟส
กี่คัน
โดนพี่โดนโดน
กำลังไปกำลังไปกำลังไปบัมไปก่อนบัมไปก่อนไปช่วยเพื่อนดิ
เดี๋ยวก็ได้อ่ะไปไปไปเติมนิดเดียว
ไปช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อน
โดนตรงไหนโดนตรงไหน
พูดได้ถูกว่าโดนตรงไหนพูดพูด
ทางทางทาง
หน้าระบายพี่
เต็มเยอะห้าหกพันพี่ มันหมดอ่ะ
กำลังไปกำลังไป
อย่าอย่าบัง
ตายก็ช่าง
อยู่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 ช่วยอยู่ มาแต่งบัมไปเลยมาแต่งถึกอยู่
แต่งคนผิด
บัมอยู่บัมอยู่
ปลาด่วนพี่ปลาด่วนด่วนเลยด่วนเลย
แล้วเสร็จแล้ว
เอารถเอ็มจีรถอาสามห้าที่มาอาสามห้า
บัมให้หมดบัมให้หมดก่อนบัมให้หมดก่อนใครพังแล้วลง
เอา จี ที พี ก่อนก็ได้พวกที่มันใกล้ๆเล็งใกล้ๆไม่ต้องตาม
พังพังรถพังรถพัง
เราสามห้าเราสามห้า
ลงเลยลง
มันกำลังจะลงมันจะลงแล้วมันจะลงแล้ว
เอาลงไปบอส
หน้าอู่ตอนนี้
ใช่ไหม โอเคโอเค
ไปมึงอะ
ลงเลยลงเลย
โดนกูโดนช่วยหน่อย
ไหวพี่
เป็นที่อะไรฮะ
ลงหนึ่งพี่ลงหนึ่ง
โหยเฮียไอสัตว์หลบไม่ค่อยโดนไอ้เฮียพอหลบแล้วแม่งตายตลอดเลย เช็ดลู่ หลบพันยาไม่ทันไอสัตว์เอ้ยพลาดว่ะ สวย ชุบกูได้ปะ หัวร้อนมีไว้เพื่อไอ้เชี่ยอะไรหัวร้อนไหนครับกูกดแล้วมันเหลือร้อยวิเฮ้ยมึงดูหรือเปล่ากูก็กดใช้อยู่ ไอ้เฮียชนะอยู่แล้วไอ้สัส สวย มาชุบกูก่อนดิ
มาอุ้มเพื่อนให้หมดดิมาอุ้มเพื่อนให้หมดดิ
ชุบกูก่อนชุบกูก่อนชุบกูชุบกูชุบกู แบนชุบพี่น้อง สวย
ชุบเร็วๆชุบเร็วๆชุบเร็ว
สวยน้อง
เอาศพพวกมันแยก
หมอหมอไว้ห้ามอ้าวอย่าจกอย่าจกอย่าจกหมอมาละ
ไปบอกหมอให้ชุบฝั่งเราก่อนดิหมออ่ะ
หมอครับชุบสีขาว
ลงมาลงมา
ก็แป๊บหนึ่งดิขามันหักเว้ย เอาอะไร เออเอาไปเก็บในรถสิ หนึ่งหนึ่งสี่
เมื่อกี้แม่งจกไอ้ใครไปดูไม่มียาเลยแม่ง
คันไหนอ่ะ คันไหนคันไหน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยคันนี้น่ะ
ฮัลโหลเราซ่อมรถให้หมดเลยไหม
เอามาแต่งด้วยเอามาแต่งมันด้วยเอามาแต่งมันมาด้วย
สองสี่เรา
สีแดงอย่าลืมชุบนะ
ให้หมอซ่อมด้วยให้หมอซ่อมด้วยมาแต่ง
รถเราเอาให้หมอเอาเอาเอาให้ช่างซ่อม
ไม่ให้หมอซ่อมก็เคลียร์อะไรให้ช่างซ่อม
โคตรถึกเลยเชี่ยกูโดนบัมตั้งนานกว่าจะพัง
แต่มาไทยแม่งถึกจริงไอ้เหี้ยโคตรถึก
แล้วเสือกโง่มาบัมกูด้วยนะชิบหาย
สาธุสาธุหรือเปล่า เออ ไปไม่ได้ดิ เอ้ยได้ได้ได้มา
รีบไปฉีดยาไหมพี่
ไปดิปะ
ฮัลโหลฝั่ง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 เราใครจะซ่อมรถให้
ใครไม่ตายเอารถมาด้วยนะมาแตงอ่ะ ไอสัตว์ถึงจริง
ถึกมากนะมาแต่ง
ใครจะซ่อมรถอีกอ่ะ
โอ้ยฮะกูเสียงแคสที่หมายเลย
โข ฉีดใช่ไหมพี่
ฉีด
ซ่อมซ่อมแล้วซ่อมแล้วเดี๋ยว
ฟ้าว่าไง
ได้หมด
กี่วันดีพี่พีเอส
ถามว่ารถเขาจะ
กลับมา
ถามว่ารถเขาจะแก้ให้วันไหนดีกว่าแม่งเป็นมาสามสี่วันละ เอาจริง
เขาทำสคริปต์อื่นอยู่ไม่ใช่เหรอพี่เดียวอะ
ก็รู้
ไม่
เหตุเหตุมันเกิดที่จูนใช่ปะ
ไม่เกี่ยว
แตงมันขี่ไป
ไอชิ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไอเชฟมึงยังไง
เอาอะไรครับ
เข็มใหญ่ครับเข็มใหญ่
แต่ทำไมแต่ทำไมร้อยสี่ไม่เป็น
เป็นมินิก็เป็น
มินิเป็นเหรอ
เป็นรถพี่แปดกอก็เป็น
คันไม่ได้จูนก็เป็น
เอาใครไม่ได้จูน อารมณ์เหมือนโค้ดบั๊กอะโค้ดคัน
อะไรวะ
เอางี้เอางี้งั้นหลัง airdrop หลังจบ airdrop ลูกนี้เจอไหนใส่นั่นเลยไหม
อ่าฮะ
เวลาพีเอสเหมือนเดิมเปล่า
พี่เห็นศพเหมือนที่ผมเห็นปะ
อะไรนะ
พี่เห็นศพเหมือนที่ผมเห็นปะ
ศพไหนวะกูไม่เห็นอะ
ตรงกลางอะหน้าสอนอในหน้าโรงพยาบาลหน้าโรงพยาบาล